โอ้ ช่วยด้วยค่ะโรคจิตจะขโมยของ เด็ดเด็ดจริงๆ
บอกแล้วว่าเด็ด แหม มาเยอะขนาดนี้ ผมก็เขินแย่ดิ
มาขนาดเนี้ยไม่ต้องเขินแล้ว
อยากรู้ว่าเด็ดแค่ไหนรอบเนี้ย โอ้โห
วิปริตกันหมดประเทศแล้วมั้ง ตำรวจ ฉันจะแจ้งตำรวจ คุณตำรวจคะ คุณจะปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นไม่ได้นะคะ
อ๋อ คุณใจเย็นๆก่อน มันมีเรื่องอะไร อ๋อ เดี๋ยวเรื่องเนี้ยผมจะจัดการด้วยมือของผมเอง หยุดนะไอ้โรคจิต
สวยเลยกู เฮ้ยหยุดหยุดหยุด รอด้วย
หยุดหยุด
แกจะโชว์ของลับของแกแบบนี้เป็นทั่วไม่ได้นะ
ทำไมมันจะไม่ได้อ่ะก็มันเป็นของเด็ดของผมอ่ะคุณจะดูปะล่ะ
อี แกมันวิปริตเกินคน
หยุด ก่อนที่กูจะหยุดหายใจ
ฉันว่าแล้วจ้ะคุณตำรวจอย่าจับฉันเลยนะมาฉันช่วย มาคุณตำรวจ ผมให้ดูก็ได้ โอ้โห รอบนี้ดี
ตำรวจไม่ช่วยให้สาวโซเชียลช่วยก็ได้
ก็แค่เลขเด็ดอ่ะ อย่าเอ็ดไปนะครับ